สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมึกโมพาสวบ มาเด้อกินตำบักหุ่ง
จ้า แซ่บเก้าครับ
ทอดไก่ ไก่ทอดใส่ตะไคร้ค่ะ เอ้ย ประมาณ
ใบมะกรูด
จับกับผักขา ไม่มาเชียว ไปเฉดหน่อย แซ่บๆ แรกๆ ก็ใส่ซ้อนส้อมอยู่แล้วค่ะ
บ่กล้าออกกล้อง เข้ามา
กินบ่ค่อยได้ปานใดค่ะ
พอ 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 พอ
กินบ่ค่อยได้ปานใด
พอ พอ
มันจุกไว้อะ
มันก็เป็นอาจารย์ในอ้วยไปยังไงเนี่ย เออ น่ะ บ้า
ตำบักหุ่งปลาแดก ตำบักหุ่งปลาร้า
บ่ได้หาเด้อ มื้อนี้แก้วแตกแล้ว
เมื่อตายไม่จะได้เรา มาเด้อ มาเด้อ ฝากช่องใหม่เลยนะคะ หมึกโมพาสวบ ถ้ากินซื่อๆ ก็ 90 โลอยู่ เทื่อสวบสิส่ำใด 100 โลบ่อยู่
บ่ได้เอ็ด
เขาบ่กิน
บ่เหลือ
ตำบักหุ่งถาดหนึ่ง เขาจะเสร็จหน่อย กำละ 5 บาท คือมันมา 5 บาท จะได้หลายค่ะ
เอาแม่
โอเค บ๊ายบาย <laughs> ถ้ามีแล้วจ้า กินข้าวต่อก่อน แซ่บๆ